เมื่อเรารู้จักหน้าตาโปรแกรม AutoCAD แล้วนะครับ ต่อไปนะครับเราจะมารู้จักคำสั่งต่างๆนะครับว่าใช้อย่างไรบ้างนะครับ อันดับแรกครับให้เราดูที่ด้านล่างนะครับ ปุ่ม Ortho นะครับจะต้อง บุ๋มลงไปนะครับ ต้องหมุนลงไปนะครับ ต้องหมุนลงไปนะครับ และ OSnap ก็จะบุ๋มลงไปนะครับ ให้เราลองคลิกขวาครับที่ปุ่ม OSnap นะครับ อันดับแรกครับเราต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับ คลิกซ้ายคือนิ้วชี้ที่เราจับเมาส์นะครับ คลิกขวาก็คือนิ้วกลางนะครับ ให้เราคลิกขวาครับที่ OSnap เลือก Setting ครับ นะครับ ด้านซ้ายนะครับเราจะติ๊กถูกทั้งหมดนะครับ แต่ด้านขวาเราจะ ไม่ยุ่งเลยนะครับ จะไม่ยุ่งเลยนะครับ จะติ๊กถูกเฉพาะด้านซ้ายนะครับ จากนั้นให้เรากด โอเคเข้าไปนะครับ โอเคเข้าไปนะครับ อันดับแรกครับคำสั่งแรกก็คือคำสั่ง line นะครับ ถ้าเราชี้ขึ้นไปก็ขึ้นขึ้น line นะครับ L I N E นะครับ line นะครับคำสั่ง line ครับเป็นคำสั่งในการขึ้นรูปนะครับ ที่เป็นคำสั่งเส้นขึ้นมานะครับอ่าเราลองคลิก line ครับ คลิกซ้ายนะครับ ที่คำสั่ง line เสร็จแล้วนะครับ เราคลิก ซ้ายลงไปที่กระดาษนะครับ เราก็สามารถนะครับลากลายไปได้นะครับ ถ้า ต้องการนะครับให้ลายไปทางไหนนะครับ ให้เรานะครับนำเมาส์เลื่อนไปทางนั้นนะครับ อย่างเช่น ผมพิมพ์นะครับ ห้าสิบ นะครับ enter นะครับ เส้นลายครับจะมาทางด้านขวา ห้าสิบ นะครับ แต่ถ้าผมต้องการครับ ให้เส้นลายลงมาด้านล่าง ห้าสิบ นะครับ ผมจะต้องเลื่อนเมาส์นะครับ ลงมาด้านล่างก่อนแล้วพิมพ์นะครับ ห้าสิบ enter นะครับ ลายก็จะมาด้านล่างนะครับ ถ้าผมต้องการให้ ลายไปทางด้านซ้ายนะครับ ห้าสิบ ผมจะเลื่อนเมาส์ไปทางด้านซ้ายนะครับ ห้าสิบ แล้วก็ enter นะครับ จากนั้นครับมันจะมีจุดนะครับบริเวณนี้นะครับ end point นะครับ ให้เราคลิกนะครับ คลิกซ้ายหนึ่งทีนะครับ แล้วคลิกขวานะครับ คลิกขวานะครับจะเป็นการ จบคำสั่งนะครับ แต่ถ้า เราคลิกขวาซ้ำอีกหนึ่งทีนะครับ จะเป็นการย้อนคำสั่งเดิมขึ้นมานะครับ เราสามารถเขียนเส้นขึ้นมาได้อีกนะครับ ถ้าเสร็จก็คือให้เราคลิกขวาเพื่อจบคำสั่งขึ้นมานะครับ อันนี้คือ <coughs> คำสั่งนะครับในการ ขึ้นรูปนะครับด้วยคำสั่งลายนะครับ เวลาลบครับเราสามารถลบได้โดยการคลิกนะครับซ้ายนะครับ เสร็จแล้วลากคุมครับให้ขึ้นจุด เสร็จแล้วให้เรากดที่คำสั่ง delete นะครับที่แป้นพิมพ์นะครับ อันนี้คือ คำสั่งลายนะครับที่เราใช้ในการเขียนแบบนะครับ